มา มา มาทุกคน มื้อนี้ก็สิมาตอบเนาะ สำหรับคนที่อยากฮู้เนาะ ถามเข้ามาว่า มันใส่เหยื่อหยัง มันเข้าได้จั่งใดหั้นนะ เฮ็ดแนวใด มื้อนี้ก็สิมาตอบเป็นคลิปให้เบิ่งเลยมื้อนี้เนาะ ขั้นตอนแรกเฮาก็มาตุกน้ำธรรมดานี่แหละ ก็มาปาด ซี่ ขัดไม้ใส่นั่น นี่ฮูเข้ามันก็สิเป็นแนวนี้เนาะ จากนั้นเฮาก็ เหยื่อที่เฮาใส่ก็คือ ขี้กระเดือน ขี้กระเดือน ขี้กระเดือนที่ว่าเฮาพักหั้นนะ พักมนๆ บ่ให้มันไต่ไปทางใดให้มันตาย ก็ใส่ลงไปในนี้เนาะ ใส่ลงบ่หลายปานใดดอก นี่ใส่ประมาณนี้ ใส่วางยุบหนึ่งนี่แหละ วิธีใส่ของเฮากะ นี่ ใส่ เอาก้นมันปิ้นลงลุ่มเนาะ นี่ก้นปิ้นลงลุ่มนั่น ให้มันจำดิน ให้ปากมันจำดิน เป็นอันว่าแล้ว ก็ถ้าประมาณ 30 นาทีหรือว่าชั่วโมงหนึ่งก็มายามเบิ่งเนาะ ใครที่อยากฮู้นะ วิธีใส่ ใส่จั่งใด ใส่เหยื่อหยังหั้นนะ นี่แหละ แบบนี้แหละ ง่ายๆ ถ้าเบิ่งบัดตอนสิมายามให้เบิ่ง ไป หลังจากที่เฮาใส่ไว้ชั่วโมงหนึ่งเนาะ เฮาก็สิมายามได้บัด มาเบิ่งเนาะ นี่ นี่ เห็นบ่ ปลาลด ตัวนี้ปลาลด ตัวนี้ สองแต้ม สองแต้มตัวนี้ จึ๊บ ย่อขึ้นมา นี่ นี่ ลอยลงล่าง ลงล่างแล้ว แต้มหนึ่ง ถืกตัวน้อยมื้อนี้ มีแต่ตัวน้อย